ข้าวโพดคั่วนะคะ
อันนี้แบบหวานเหรอ ใช่หวานหวานเค็ม
ค่ะ
ตอนนี้กำลังลงใหม่
อ๋อกำลังลง
หมดไปแล้วรอบนึง
ก็จะจีจีแบบนี้ใช่ไหมคะอ๋อปั้นกันข้างหลังเลยว้าว
ใช่ใช่ค่ะ อ่าปั้นกันสดใหม่เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นแหนมเนืองนะคะ แหนมเนืองกล่องเท่าไหร่นะคะ
กล่องละหนึ่งร้อยบาท
อ๋อหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ ห้าบาทนะคะ มีมะพร้าวอ่อนแบบนี้นะคะ
สองตัวร้อยเดียว สองตัวร้อยเดียวจากปกตินะคะไซส์นี้แปดสิบเก้าบาทวันนี้เราจัดโปรที่นี่นะคะสองตัวร้อยเดียว
สองตัวร้อยเดียว
มือไม่ไหวแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่หกนะคะธันวาคมค่ะ เดี๋ยวแอดจะพามาเดินที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่งได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านหมี่กรอบนะคะหมี่กรอบโบราณนี่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นร้านขนมปังหนึบนะคะ แล้วก็เต้าซ้อ ทำกันหน้าร้านเลยนะคะ ร้านนี้จะมีนะคะข้าวเหนียวทุเรียนเนาะแล้วก็ลอดช่องค่ะสิบห้าบาทเองนะคะ แล้วก็มีขนมไทยนะคะ สิบบาทหมดเลย มีตัวนี้ด้วยนะคะ ห่อหมกค่ะห่อหมกก็ทำกันข้างหลังเลย สิบบาทเหมือนกันนะคะ ร้านนี้ก็คือจะมีนี่นะคะ ขนมไข่หงส์ กล้วยทอดข้าวเม่านะคะ มันก็จะเป็นพวกเนื้อสดนะคะ ตรงนี้อาหารทะเลกุ้งหอยหมึกมีหมดเลยครบ มีแมงกะพรุนด้วยนะคะแมงกะพรุนจืดขีดกล่องละห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ร้านนี้นะคะหน้ากากหมูหนึ่งร้อยสี่สิบมีหนึ่งร้อยนะคะร้อยสี่สิบสามชิ้นร้อย นี่นะคะใครอยากได้ก็มาที่นี่นะคะหัวละร้อยค่ะ เป็นหน้ากากหมูนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสามชิ้นร้อยนะคะ ไส้กรอกค่ะ ยำไม่อั้นสามสิบเก้าบาท
บุฟเฟ่สามสิบเก้าบาท
อ๋อสามสิบเก้าบาทนะคะพี่
สามสิบ
ตักได้หมดเลยใช่ไหมคะอ่าไม่อั้นด้วย
ตักได้หมดเลยแล้วก็ไม่อั้นด้วยเต็มที่เลย
อ๋อ
แล้วก็ยำให้
แล้วก็ยำให้ด้วยอืม นะคะ ยำ
นี่เป็นยำยำบุฟเฟ่ต์ก็จะมีลูกชิ้นยำ
เก้าบาทค่ะ
อ่าเป็นลูกชิ้นยำนะ ยืนกำลังยืนกินข้าวพอพอพอกล้องเดินผ่าน อย่างนี้เลยครับ
แนะนำโนโนโกแท้ๆบริการจับนมฟรี
อืม
เซ็ตถูกบาทเราจัดโปรที่นี่ที่เดียวสิบถุงร้อยเดียวรวมรวมรถได้เลย
หมูบดโลอะไรครับ
วันนี้หมูบดเรามีหมูบดล้วน วันนี้หมูบดตัวผสมหมดแล้ว ผสมโลละห้าสิบห้าบาท
หมู อ่ะหมูบดผสมหมดแล้วเหลือหมูบดล้วนครับโลร้อยสิบบาท
หมูบดล้วน
อันนี้ของไอกี้นะคะ
ไก่วันนี้นะคะจัดโปรนะคะสองตัวร้อยเดียว สองตัวร้อยเดียวจากปกตินะคะไซส์นี้แปดสิบเก้าบาทวันนี้เราจัดโปรที่นี่นะคะสองตัวร้อยเดียว
สองตัวร้อยเดียว
มานะรีบมานะ
แล้วไก่เนื้อตัวแปดสิบใช่ไหม
ใช่ตัวใหญ่แปดสิบบาทค่ะวันนี้ตัวใหญ่แปดสิบบาท
รีบมานะครับมีคนแน่นแล้วนะ
รีบมานะคะ
สองตัวร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูข้างบนกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ตลาดนะคะเพื่อนๆขึ้นมาอยู่ข้างบนกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน อ่าบ้าบิ่นนะคะสวัสดีค่ะพี่กำลังอ้อมะพร้าวแก้ว นี่ไงนี่ไงวันนี้เป็นสีขาว วันนั้นเป็นเจอสีเขียวนะคะ กล่องละสามสิบนะคะนี่ค่ะ เป็นสองสีแบบนี้ให้เลยนะคะ ร้านพี่เขานะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะพี่ เกาลัดเกาลัด ครึ่งโลร้อยยี่สิบนะคะ มีโปรทุกวันพุธนะคะ <laughs> นี่นะคะ ค่ะ อันนี้ร้านหมี่นะคะ มีมีอันเนี้ยยี่สิบห้าบาทนะคะน่าอร่อยมากเพื่อนๆ ต้องลองนะคะ ถ้าเป็นกล่องกล่องกล่องนี้กล่องห้าสิบนะคะ กล่องละห้าสิบ สวัสดีค่ะ แล้วก็จะมีกากนะคะ มีถั่วต้ม มีกระจับ มีถุงเล็กยี่สิบถุงใหญ่ห้าสิบบาทนะคะ ถั่วต้ม อันนี้ก็จะเป็นแมลงทอดเนาะ แมลงนะคะ ที่ยังไม่ได้ทอด สวัสดีค่ะ สวัสดี อันนี้ก็จะมีแมลงทอดถุงละสี่สิบ สี่สิบนะคะ โอ้ วันนี้มีโรตี ค่ะ ชิ้นเท่าไหร่คะเนี่ย
ธรรมดาสิบบาท
อ๋อ สิบบาท ถ้าเป็นอย่างนี้ใส่ไข่ ใส่ไข่กี่บาทนะ ยี่สิบ อันนี้ธรรมดาสิบบาท อืม นี่นะคะ ทำกันใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่อร่อยนะคะ เกี๊ยวทรงเครื่อง ถ้าเป็นกุ้งสิบบาทนะคะ นอกนั้นจะห้าบาทหมดเลย หมด หมด <laughs> กำลังทำ ทำอยู่ข้างหลังนะคะ สวัสดีค่ะ
น้ำหอมจ้า
มะพร้าวน้ำหอมสวัสดีค่ะ กำลังทำกันอยู่เลยนะคะ ร้านนี้ก็จะคือจะเป็นร้านไส้กรอกทอดนะคะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ข้างบนกันหมดเลย ก็จะดีหน่อยเดินสะดวกนะคะ อ่ากล้วยปิ้งห้าบาท ห้าบาทนะคะ มีมะพร้าวอ่อนแบบนี้นะคะ
รับคนละครึ่งได้ค่ะ
นี่นะคะเป็น แหนม อันนี้เป็นแหนมเนืองนะคะ แหนมเนืองกล่องเท่าไหร่นะคะ
กล่องละหนึ่งร้อยบาท
อ๋อหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่นะ อ่ามีก๋วยจั๊บยวนด้วยนะคะกำลังทำอยู่ดีค่ะกำลังทำกันอยู่เนาะ ส่วนร้านนี้นะคะข้าวมันไก่แล้วก็โจ๊ก นะคะมีหอยทอดสวัสดีค่ะป้า กำลังทำกันอยู่นะคะ หอยทอดกล่องละสี่สิบบาทนะคะ กะหรี่ปั๊บนะคะ อุ๊ย ร้านนี้เป็นกะหรี่ปั๊บจิ๋วนะคะสิบสี่ตัวยี่สิบค่ะมีหลายรสชาติด้วยนะคะแวะมาดูกันได้นะคะเพื่อนๆอ๋อนี่ไงร้านลุงกุ้ยช่ายทอด นี่กุ้ยช่ายนึ่งนะคะลุงสวัสดีค่ะ
จ้าผู้ชายหนึ่งวันดีจ้า
มีทั้งทอดทั้งนึ่งนะคะของคุณลุง
ทอดทางนึ่ง
สามสิบบาท สวัสดีค่ะอันนี้ ยำปลาดุกฟู หกสิบห้าบาทใช่ไหมคะคุณป้านี่นะคะหกสิบห้าบาท
โตริยากิไหมจ๊ะ
อ๋อ
ร้อนๆเลยค่ะแป้งนุ่มไส้อร่อยนะคะ
โดริยากิ อ๋อ
ตอนนี้ไส้ยังไม่สุกกำลังเอาขึ้น
เขาขายยังไงอะคะพี่
ชิ้นละสิบห้าบาทค่ะจะชิ้นร้อย
อ๋อเหรอชิ้นละสิบห้าบาทนะคะมีหลายไส้ให้เลือกเลยเนาะนี่ค่ะ
ตอนนี้กำลังลงใหม่
อ๋อกำลังลง
หมดไปแล้วรอบ
ก็จะจีจีแบบนี้ใช่ไหมคะอ๋อปั้นกันข้างหลังเลยว้าว
ใช่ใช่ค่ะ อ่าปั้นกันสดใหม่เลยค่ะ
ค่ะ ร้านนี้นะคะ ใครสนใจ สามารถโทรได้ ส่วนร้านนี้
จ้า
นมข้าวโพดนะคะ ยี่สิบสามขวดห้าสิบ
ไม่หวานไม่ใส่สารกัน
อืม อ่าตรงนี้สวัสดีค่ะข้าวเกรียบปลา ถุงเท่าไหร่คะพี่อ๋อสามห้า
ร้อยค่ะ
สามห้าสามถุงร้อยนะคะนี่ค่ะ
ได้ชิมเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่
อร่อยแล้วค่อยซื้อค่ะ ของเรามาจากปัตตานีเลยนะคะวัตถุดิบอะค่ะ
ขอบคุณค่ะอ๋อจากปัตตานีนะคะเดี๋ยวทอดกันใหม่ๆเลย
จ้าคุณพี่ชิมได้นะ
นี่ไงนี่ค่ะ มาร้านนี้ ข้าวโพดคั่ว <laughs> ข้าวโพดคั่วนะคะ
ฟาร์มจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอนันตาฟาร์มจังหวัดการเลี้ยงแบบระบบปิดมาตรฐานส่งออก ปลาเนื้อดีบริโภคปลอดภัย
ปลาทับทิมนะคะ
เลี้ยงระบบปิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปราศจากกลิ่นคาวไร้กลิ่นดินนำมาจำหน่ายให้พ่อแม่พี่น้องคนในราคาหน้าฟาร์มจะทอดก็ดี จะย่างก็ดี จะนึ่งก็ดีทำทุกเมนูอนันตาฟาร์มจำหน่าย
คน ลูกค้าเริ่มมากันเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่
พบกันอีกเช่นเคยครับสำหรับท่านที่เดินทาง
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียวไข่เป็ดนะคะ
ใหญ่ๆแดงๆไม่ตุ้งจากสุพรรณนะจ๊ะ
ปลาเนื้อดี
สวัสดีค่ะพี่ <laughs> นี่ป่า
ไข่เป็ดในตุ้งนะจ๊ะร้อยเดียวร้อยเดียวเลยจ้า
ร้อยเดียว นี่ค่ะจะมาอยู่ข้างบนกันหมดเลย มันก็จะมีปูนะคะ ปลาทูสด
เนาะนะ
ข้าวตังนะคะข้าวตังห้าสิบบาท
ชิมก่อนได้นะ
ค่ะ ทอดมันกุ้ง ชิ้นละสิบบาทนะคะ อืมค่ะ ขอบคุณค่ะ มีปลากระป๋องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ฟิตบายฟิตบายนะคะ อยู่ข้างบนสิบบาทนะคะเพื่อนๆแวะมาได้ เอาข้าวจี่ สวัสดีค่ะ สิบบาท นี่คุณป้าทำตรงนี้เลย จะมีน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกนะคะอันนี้ก็ใส่เป็นถุงไว้ให้เลยส่วนร้านนี้นะคะจะเป็นกล้วยทอดมันทอดเนาะขนมไข่หงส์สวัสดีค่ะ ลูกละห้าบาทสวัสดีค่ะเข้าไม่ได้ อ๋ออันนี้นะคะจะเป็นขนมไทยเนาะ สามห่อยี่สิบนะคะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นนะคะไม้ละสิบบาทนะคะ น้ำจิ้ม แล้วก็อันนี้จะเป็น สลัด ขนมเอแคร์ โอปันยากินะคะ ชิ้นละสิบบาท อ๋อมาแล้วอันนี้ วันนี้มาอยู่ข้างบนกันหมดเลยวันนี้ไม่มีปลาเหรอคะพี่ปลาดุกปลาดุก
วันนี้ปลาดุกไม่ได้มา
อ๋อ <laughs> ปกติพี่ก็จะขายปลาดุกด้วยนะคะตัวละห้าสิบบาท อืมปลาดุกต้มปลาร้าอันนี้ก็ มาแล้วนะคะ แกงเปลือก สายนี้ทะเลดองนะคะ โรตี โรตี นี่ก็จะเป็นปูนะคะ ปูโลละร้อยปูนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวหมากนะคะ
บาทจ้า
สิบบาท เฉาก๊วยนมสด ยี่สิบ นี่ก็จะเป็นไก่ทอดเกาหลีเนาะ ชิ้นละสิบบาทหมดเลยนะคะ ตรงนี้ แหนมสิบห้าบาท มีข้าวหลามด้วยนะคะ มีผัดไทยหอยทอด หมูปิ้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ
หวานลาลีจ้า
ไชโป๊หวานลาลีกล่องละสิบสี่สิบนะคะ
จ้าเจ็ดเสมียนเลยจ้า
อ่า สวัสดีค่ะ มีปลาทูหอมเนาะ ปลาทูมัน
มาแวะก่อนได้นะคะ
เฮียสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเป็ดพะโล้สองตัวสามร้อย ถ้าเป็ดย่างสองตัวห้าร้อย นี่ค่ะ ร้านนี้อร่อยนะคะ มาทุกอาทิตย์เลย อันนี้เป็ดไทยตัวละเจ็ดสิบบาทนะคะ
อันนี้เชอรี่สองร้อย
อ๋อ เชอรี่สองร้อยตัวใหญ่เนาะ เชอรี่ แปลว่า แปลว่าอันนี้ก็เชอรี่ใช่ไหมคะ อ๋อ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้เนาะ ผลไม้ค่ะ คนเต็มเลยนะคะ เป็นกรอยนะคะ กล่องละยี่สิบห้าบาทนะคะ มีทั้งข้าวขาวแล้วก็ข้าวเม่านะคะ นี่ค่ะ อ้าว วันนี้มีอะไรนะ ข้าวเม่า ข้าวเม่านะป้าเนาะ ยี่สิบห้าบาทเหมือนกันใช่ไหมคะ อืม ราคาเดียวเลยนะคะ ข้างบนนี้เดินสบายแล้วนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้ส้มนะคะ ตอนนี้ส้มเยอะ นะ แล้วก็มีส้มโอนะคะ ส้มโอหกสิบบาทนะคะ อุ๊ย อันนี้ อันนี้สิบสามบาทเหรอคะ โอ้ นี่นะคะ ถ้าถ้าแพ็คใหญ่หกสิบเนาะ ถ้าแพ็คเล็กสิบสามบาทเนี่ยนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ เออ กำลังดีเลยค่ะ นี่นะคะ น้องขายอยู่นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ผลไม้ สวัสดีค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนผักผลไม้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ นี่ก็เป็นปลาทูมันแม่กลอง ตัวละสามสิบบาทนะคะ อื
วันนี้ท่านใดซื้อสินค้าในโกดังเฮียบีครบ
ค่ะสวยมากเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ
ห้าร้อยบาท เราจะแจกคูปองในการตักกุ้งหนึ่งครั้ง
อ๋อ อันนี้ไม้ละสิบห้าบาทนะคะเป็นไม้ปลาหมึกย่าง
ในราคาหนึ่งร้อยบาท ท่านใดตักได้เท่าไหร่รับไปเลยครับ
อะโวคาโด
อ่าวันนี้เทพทานจะคืนกำไรให้ลูกค้ากัน ใครซื้อครบห้าร้อยบาท รับคูปองแจกกุ้ง
ไส้กรอกนะคะ
ตักกุ้งหนึ่งใบกันเลยในราคาหนึ่งร้อยบาท
อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ
คุ้มนะครับยังไงอย่างต่ำเป็นโลอยู่แล้ว
ค่ะ
ท่านใดซื้อครบห้าร้อยบาท
นะคะรับสิบอ่ารับคูปองตักกุ้งหนึ่งใบนะคะลูกค้า
อ่าวันนี้มีตักกุ้งด้วยนะอันนี้บ้าบิ่นนะคะ
นาคาฟาร์มตลาดน้ำสำหรับผู้ที่มีหนึ่งพัน
ตัวนี้ก็คือจะเป็นพวกกล้วยนะคะกล้วย
วันนี้อนาคาฟาร์มตลาด
อ๋อมีปลา
สิบเอ็ดโมงตรงนะครับเราจะตักกุ้งกัน
กล้วยหวีละหวีละยี่สิบห้านี่สามสิบนะคะ
ควบคุมการเลี้ยง
ท่านใดยังไม่สนใจมากันเลยครับ
แล้วก็สละสุมาลีนะคะ
การเลี้ยงดีบริโภคปลอดภัยเลี้ยงระบบปิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมปราศจากกลิ่นคาวไร้
สละสุมาลี ส่วนมุมนี้นะคะ โกดังเฮียบีจะอยู่ด้านหลังนะคะยาวมาถึงนี่ละค่ะ
ทอดก็ดีจะย่างก็ดีจะนึ่งก็ดีโอเค
โกดังเฮียบีนะคะ
มาเลือกกันก่อนได้เลย
อ่า จะมีทั้งพวกหมูเป็ด เป็ดไก่หมู <laughs> ด้านนู้นก็จะเป็นพวกของสินค้าจากญี่ปุ่นนะคะ พวกโกดังแบบของชงของใช้รองเท้านะคะ สินค้าราคาถูกดีค่ะ นี่หมู
ไก่ตัวละแปดเก้าพี่ โลละสี่ห้า
อันนี้ก็จะเป็นพวกหมูหมักแล้วก็ไส้นะคะเพื่อนๆ ไส้ใหญ่ยี่สิบ นี่เป็นวุ้นนะคะ
กระเพาะใบละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นจ้า
กล่องเล็กยี่สิบห้าบาท กล่องใหญ่สี่สิบนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สีสันสวยงาม อันนี้ลุยสวนนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ชิ้นละสิบบาทค่ะ อันนี้ร้านของน้องเกล
ลูกค้าเข้ามาดูก่อนได้เลยจ้าหมูเนื้อแดงโลละเก้าเก้าเท่านั้นนะจ๊ะ
โลละแปดสิบนะคะ
หมูสามชั้นโลละร้อยสามสิบห้าบาทจ้าลูกค้าจ๋าเข้ามาเลือกซื้อก่อนได้เลยจ้า
อันนี้อะไรเอ่ย เนื้อวัวนะคะ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูกันต่อนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกเอ่อผัก เป็นพวกผลไม้นะคะ ลำไย ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้อะไรเอ่ย สตรอเบอรี่ แก้วละหกสิบนะคะ นะคะ คุกบวยนะคะ สิบ แก้วสลัดทรงเครื่องแก้วละสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็มี
เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มอืม
เพิ่งเริ่มเพิ่งมีวันนี้วันแรกเดี๋ยวปีหน้าก็จะมีเบอร์ใหญ่อะค่ะ
คุกบวยนะคะ
ตอนนี้เบอร์เล็กไปก่อน
ค่ะ
ยังแพงอยู่
นี่ก็จะเป็นกล้วยนะคะ เริ่มต้นหวีละสิบบาทถึงสี่สิบ นี่ก็จะมีพวกหอมกระเทียมเนาะ สวัสดีค่ะมีพริกสวัสดีค่ะ มีผักสดด้วยนะคะ ไป นี่ก็จะเป็น พวกผักสดต่างๆนะคะ เดี๋ยวเดินพาเดินดูอีกล็อกนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะมีพวกผลไม้เนาะ ส้มผลไม้ตามฤดูกาลนะคะเพื่อนๆ ถ้าเดินตรงนี้สะดวกหน่อย ถ้าใครมีรถเข็นนะคะ ก็เนี่ย ใครมีรถเข็นก็สามารถเข็นได้เลยสะดวกมากค่ะ อันนี้ไก่ย่างของคุณลุงคุณป้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ นี่ค่ะกำลังเสียบเลย นี่ก็จะเป็นส้มนะคะ โลละยี่สิบห้าโลร้อยอ่า อันนี้โลละสิบห้านะคะ ก็จะเป็นพวกมะนาวแป้นพิจิตรนะคะ ด้านนี้คืออะไรเอ่ย พริกหอมกระเทียม กล้วยอบแห้ง อ๋อ อันนี้ละมุดนะคะ จ้า เริ่มต้นโลละยี่สิบบาทเนาะ มีหลายราคา อืม มาจากสุโขทัยนะคะ นี่ก็โลยี่สิบ จ้า ขอบคุณค่ะ นี่โลละสามสิบก็จะลูกใหญ่หน่อย นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นทุเรียนนะคะ ร้อยห้าสิบบาทจ้า ส่วนมุมนี้ร้อยสามสิบนะคะ
อาทิตย์ที่แล้วติดทะเลสี่วันตั้งไม่ได้ ไว้ดูก่อนครับกรอบสมุยครับหมอนทองกรอบนอกนุ่มในนี่ไก่ฉีก
เดินมาอีกนี่ก็จะเป็นส้มโอนะเพื่อนๆ พวกตะกร้านะคะ ร้อยเดียว ร้อยเดียวหมดเลยนะตรงนี้